เขาอยู่เขาอยู่ไทยแขกมาหลายปีนะครับ ก็เราก็กำลังตามเคสอยู่เคสหนึ่งนะครับ ก็ปรากฏว่าภาพเขารายงานเข้า
ร่วมพัฒนา
นะครับก็ต้องขอบคุณ ท่านทั้งหลายขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับที่เข้ามามีส่วนร่วม นะครับ ในการรับฟัง การแถลง ผลสำรวจสถานการณ์เด็กกับภัยออนไลน์นะครับในวันนี้และก็จะเป็นประเด็นสำคัญที่จะ ให้สังคมได้นะครับตระหนักถึงการเข้ามามีส่วนร่วมนะครับในการเฝ้าระวัง นะครับทั้งในส่วนของตัวเด็กเยาวชนเองหรือว่าได้เฝ้าระวังปัญหาที่เกิดขึ้นกับบุคคลแวดล้อมที่จะส่งผลให้เด็ก จะได้รับผลกระทบนะครับก็ในโอกาสนี้ผมก็ ขอเปิดนะครับการแถลง ผลสำรวจสถานการณ์เด็กภัยออนไลน์นะครับในเวที Child Grooming ล่อลวงเด็กออนไลน์ภัยร้ายที่ต้องจบครับขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณครับท่านปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของ
เก็บข้อมูล ในการขับเคลื่อนงานต่างๆนะครับที่ ในส่วนของกระทรวงพม.ก็
วันนี้ในช่วงครึ่งวันของเราก่อนเนี่ยนะครับเราก็จะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาสถานการณ์
ศาสตร์การคุ้มครองเด็กแห่งชาติซึ่งเป็นภาพรวมแล้วก็จะรวมค่ะประเด็นการคุ้มครองเด็กและเยาวชนจากการใช้สื่อออนไลน์เนี่ยเข้าไปด้วยผนวกเป็นยุทธศาสตร์เดียวกันนะคะไม่ไม่แบ่งแยกเพราะเรามองว่าจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกันทั้งหมดนะคะการทำงานเนี่ยทำงานยังไงให้มันเห็นภาพรวมกฎหมายแล้วก็ระเบียบต่างๆนะคะให้มันเขาเรียกว่าสอดคล้องกับบริบทและสถานการณ์ปัจจุบันมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับในยุคที่สองค่ะเราทำอะไรบ้างนะคะอันนี้ก็จะยกตัวอย่างคุ้มครองเด็กได้ดีเนี่ยก็คือชุมชนเป็นฐานนะคะการทำงานที่ใช้ชุมชนเป็นฐานนะคะทั้งในมิติของการเฝ้าระวังด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของเราก็ใช้เรื่องในปัญหานะคะทำสร้างพื้นที่ต้นแบบให้เกิดขึ้นนะคะแล้วก็รูปแบบกิจกรรมที่จะส่งเสริมการทำงานของพื้นที่เนี่ยในการคุ้มครองเด็กและเยาวชนจากเกมออนไลน์ให้ได้นะคะส่วนในยุคที่สามนะคะเรื่องการสร้างองค์ความรู้และการวิจัยค่ะด้วยนะคะในการทำ survey นะคะในปี หกสอง หกสาม แล้วก็ หกห้า อย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งข้อมูลเหล่านี้ค่ะจะเป็นข้อมูลพื้นฐานในการที่เราจะวางแผนหรือสร้างหรือว่าเสนอข้อในป้องคุ้มครองเด็กจากภัยออนไลน์นะคะซึ่งอันนี้ค่ะ ทุกหน่วยนะคะแบบขอบคุณมากนะคะก็ทั้งเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็กและครอบครัวนะคะของกรมกิจการเด็กและเยาวชนเองพนักงานใช้แนวทางนี้นะคะในการปฏิบัติงานร่วมกันนะคะนอกจากนั้นเรายังมองว่าเอ๊ะแล้วเด็กและเยาวชนล่ะจะเข้ามามีส่วนร่วมได้ยังไงนะคะก็มีการจัดทำ โดยมูลนิธิรณรงค์หยุดพนันนะคะแล้วก็สถาบันสุขภาพจิตเด็กและวัยรุ่นนะคะราชนครินทร์เนี่ยก็ได้ทำหลักสูตรการให้คำปรึกษาค่ะสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการรู้เท่าทันสื่อออนไลน์แก่เครือข่ายเด็กและเยาวชนด้วยบุคคลแวดล้อมด้วยทุกคนในสังคมเลยค่ะแล้วก็มีการทำในสามรูปแบบนะคะอันนี้เด็กๆและสภา
เอ่อเรียกได้ว่าเป็นการสร้างระบบนิเวศสื่อที่ดีให้กับสังคม เดี๋ยวมาฟัง
นะคะ ถามว่าเคยวิดีโอคอลแบบแบบเอ่อเซ็กส์หรือเปล่านะคะกับแฟนหรือกับเพื่อนที่เพิ่งรู้จักกันทางอินเทอร์เน็ต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งดิฉันก็ก็มองว่าเยอะนะคะจาก สามหมื่น สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สามพัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สี่พันห้าร้อย ก็ค่อนข้างเยอะมาก ซึ่งเด็กก็ยอมรับว่าเด็กทำจริงๆเด็กกล้าตอบเพราะว่าเราไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวเด็กเลยนะคะแล้วตอนขอเนี่ยเราก็บอกว่ากฎหมาย พี ดี พี เอ เนี่ยเราคุ้มครองเรานำเสนอในภาพรวมนะคะน้องๆตอบมาเลยเพื่อที่ว่าจะนำไปสู่เสียงสะท้อนจากเด็กและเยาวชนนำไปสู่การป้องกันและแก้ปัญหาเนาะ นะคะเพราะฉะนั้นเด็กก็จะตอบแหละว่ามีนะคะวิดีโอคอลที่เป็นเซ็กส์ก็มี เนาะมีเอ่อเคยถูกเอาภาพเอาข้อมูลเนี่ยเป็นประเด็นที่พวกเราต้องห่วงใยแล้วล่ะว่าเวลาเราหยิบยื่นมือถือนะคะหรืออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงให้ลูกหรือให้ลูกไปเล่นสื่อโซเชียลมีเดียเยอะๆนะคะเล่นเกมเยอะๆเนี่ยมันก็มีใครความเสี่ยงที่ตามมาเสี่ยงมาถึงตัวได้ตลอดเวลานะคะจากการที่มีอุปกรณ์พวกนี้ถึง แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังตอบว่าใช้สื่อโซเชียลมีเดียทุกวัน
ถ่ายไว้แล้วก็เอาไว้บังคับเด็กให้เรียกมาเมื่อไหร่ก็ต้องมาครับ แล้วก็ตั้งคำถามกับผมว่าเด็กไม่เห็นขัดขืนเลย อย่างนี้จะเรียกว่าข่มขืนเหรอนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นไม่นานเนี่ยมันก็มีคดีที่เชียงใหม่ ที่ ครูก็ พานักเรียนไปเข้าโรงโรงแรมแล้วก็โดนจับได้คาโรงแรมเลย
สินนะครับ เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ก็ทำงานมาประมาณ สอง ปีนะครับ หน่วยงานนี้ตั้งขึ้นมาใหม่ ก็อยากจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ทุกท่านได้รับทราบนะครับ ว่าเราทำอะไรบ้าง แล้วก็ในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับเด็กเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ภาพแรกนี้ก็เป็นผลงาน สอง ปีที่ผ่านมานะครับ ว่าเรามีจับกุมคดีต่างๆนะครับนะครับ เรียบร้อยไปแล้วนะครับ อายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีเป็นคนไทยนะฮะโอนสัญชาติเป็นชาวสวีเดนไปนะฮะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะนำเรียนครับว่าเราได้มีการดำเนินการในเรื่องพวกนี้อย่างต่อเนื่องนะครับ ภาพนี้ก็จะเห็นนะครับว่าเรามีการดำเนินคดีไปประมาณจับกุมคดีต่างๆ
Cyberbullying ทางดิจิทัลหรือทางออนไลน์ ซึ่งตรงนี้สังคมก็ยังขาดความตระหนักรู้ประกอบกับเรายังขาดกลไกกำกับดูแลความปลอดภัยในเรื่องของระบบสื่อ ซึ่งก็ยังก้าวไม่ทันความเปลี่ยนแปลงในหลาย ๆ ด้านรวมถึงเรื่องของกฎหมายที่ยังไม่ตามไม่ทัน สถานการณ์ของสื่อที่เปลี่ยนแปลงไปอย่าง
ประมาณ แปดพัน กว่าคน มีหลายประเภทคดีนะครับที่เราเน้นในเรื่องของคดีออนไลน์
การพัฒนาปัจจัยแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ คอนเทนต์สื่อช่องทาง
ในช่วงตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มีนาถึง สามสิบ กันยายนที่ผ่านมาท่านก็จะเห็นนะครับว่า ตัวเลขเนี่ยนะครับคดีออนไลน์ประมาณเกือบ หนึ่งแสน คดี ความเสียหายเนี่ยผมเฉลี่ยให้ฟังอย่างนี้แล้วกันนะครับว่าผมสัมผัสมาทุกเดือนนะครับวันหนึ่งก็เฉลี่ยประมาณ หนึ่งร้อย ล้าน
ความเสี่ยงจากภัยออนไลน์นะคะก็จะนำไปสู่
ว่าเราเจอกันเยอะมากนะฮะแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ ในทุกวันนี้นะครับ หลักคิดง่ายๆวันนี้ถ้ามีคนโทรมาหาเราแล้วเป็นเทปบันทึกเอาไว้ ตัดสายทิ้งทุกกรณีครับนี่คือแก๊ง คอลเซ็นเตอร์ ทั้งหมด
เพื่อพัฒนาไทยแล้วก็อีกหลาย ๆ หน่วยงานในที่นี้นะคะที่อยู่ใน
ป้องกันตัว
ปรับแก้กฎหมายในช่วงระยะ สามสี่ ปีที่ผ่านมาในประเด็นหลัก ๆ ในทั้งเรื่องของการ
เช่นถ้าเป็นของไทยพาณิชย์นะครับ ก็อาจจะเป็น เอส ซี บี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
ในความเสี่ยงเหล่านี้นะคะไม่ว่าจะเป็นแนวปฏิบัติสำหรับพนักงานเจ้าหน้าที่ตามพรบคุ้มครองเด็กนะคะแนวปฏิบัติ
เปอร์เซ็นต์ก็คือประมาณ สี่หมื่น เคสได้ หรือ สี่หมื่น ไอ พี ที่มีการดาวน์โหลดหรือแชร์ อันนี้เฉพาะในประเทศไทย สถานการณ์โควิด สิบเก้า อาจจะเป็นปัจจัยอีกอย่างหนึ่งหรือตัววนลักษณะนี้อย่างที่ตัวเลขมันถึงดีดขึ้นอย่างก้าวกระโดดแบบนี้นะครับ พอปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ยิ่งสูงขึ้นมาอีกครับ สองพันยี่สิบเอ็ด ตัวเลขดีดจาก สองพันยี่สิบ สามหมื่น สามแสนเก้าหมื่น กว่าๆเป็น ห้าแสนแปดหมื่น กว่าๆกว่า สี่สิบแปดจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเรานับ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะโดยมีการทำงานในลักษณะของบูรณ
เสี่ยงครับ ในยุคที่ยังไม่มีออนไลน์เข้ามาข้องเกี่ยวมากมายนัก พื้นที่เสี่ยงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าจะเป็นพื้นที่ท่องเที่ยว พัทยา ภูเก็ต หรืออุดรในบางส่วนเชียงใหม่ ก็จะเป็นพื้นที่ในลักษณะของมี
การสร้างความเปลี่ยนแปลงป้องกันภัยและก็ สำหรับเด็กและเยาวชนจากโลก
ระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ เราไม่สามารถรู้ได้เลยว่าเหยื่อคนนั้นน่ะเป็นใคร นะครับ ต้องใช้วิธีการ
หลายประเด็นเลยนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำสื่อ สำหรับให้เด็กและเยาวชนนั้นรู้เท่าทัน
ดูให้ซึ่งตอนนี้ก็ก็จริงๆโปรแกรมเสร็จแล้วนะ
ข่มขืนถูกละเมิดทางเพศอ่ะจะต้องมีการ บังคับมีต้องมีการทำร้าย ต้องขัดขืนเหมือน
เจอประสบเหตุอะไรเนี่ย คุณต้องรายงานมาที่หน่วยงานไหนในประเทศไทย อันนี้ภายใต้กฎหมายสหรัฐเรามีตัวเลขอยู่ว่าปี สองพันสิบเก้า อันนี้สกัดมาแล้วที่เป็น ไอ พี address เฉพาะประเทศไทย นะครับ สกัดมาเฉพาะตัวเลขของ
จะมี เทคโนโลยี
ที่จะเกิดปัญหานะคะ เพราะว่าการแก้ไขปัญหาเนี่ย เชิงลึกเรา แก้ไขได้นะคะใน
เราเนี่ยพนักงานสอบสวนของเราเนี่ยจะต้องเป็นเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่ตามกฎหมายตัวนี้ด้วย เพื่อวิเวลาปัจจุบันเดี๋ยวเล่าให้ทุกท่านที่ไม่ได้อยู่ในกระบวนการยุติธรรมทราบก่อนข้อกฎข้อเอกสารตรงนี้ได้ปัจจุบันเนี่ยเราใช้แบบฟอร์มยินยอมซึ่ง ถ้าพูดกันแบบเปิดอกคือ ห้าสิบ ห้าสิบ นะครับว่าเป็นหลักความชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่าเพราะว่าวิทยามาตรา สองสองหก เนี่ยกำหนดเลยว่า
ผมอยู่ในคณะอนุกรรมการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของค้ามนุษย์ ก็ใช้ผ่านช่องทางได้นำเรียนท่านประวิตร วงษ์สุวรรณนะครับที่เป็นรองนายกรัฐมนตรี โดยที่ในวันนั้นท่านจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีพมเองก็เข้า ท่านรัฐมนตรีกระทรวงก็เข้า แล้วก็บอกว่า
เนี่ยเราจะคล้ายๆกับการทำ role play อะค่ะ ว่าถ้าหนูจะไปเจอใครแล้ว
เออเด็กจะอยู่ในโลกออนไลน์อย่างปลอดภัยได้อย่างไร ทีเนี้ยธีมหลักของวันนี้ย่อยลงมาอีกเนี่ยเรา
Currently, we have eighty-six percent of our children sitting on social media platforms.
ค่ะก็ปัจจุบันนี้ก็คือมีเด็กประมาณ แปดสิบหก
The outcomes if we don't protect our children through the mental damage of online crime are significant.
ก็ผล
นะครับซึ่งผมเนี่ยก็ได้มีข้อมูลนะครับตรงหน้านี้ นะครับที่เป็นบกสทแล้วก็เป็นไทยแคกนะครับ ที่ผมจะ ส่งข้อมูลเหล่านี้ให้กับทางโรงเรียน แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีข้อมูลในมือผมเนี่ยนะครับทางโรงเรียนสถานศึกษาเนี่ยก็น้อยมากเลยครับที่จะทราบเรื่องนี้นะครับประการก็คือการทำอย่างไรก็ได้ให้ข้อมูลเหล่านี้ถึงมือเด็กมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นทางครอบครัวสถาบันการศึกษาหรือว่าโลกอินเทอร์เน็ตเป็นไปได้ไหมครับ